สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุมิตราเขียวไกลนะคะ ครูประจำแผนกวิชาทักษะชีวิต หน้าที่พิเศษหัวหน้างานการเงิน ขอยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกคน เข้าสู่รั้ววิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิค่ะ สำหรับตำแหน่งที่ตั้งของงานการเงินนะคะ เราจะตั้งอยู่ที่ตึกอำนวยการชั้นหนึ่งทางขึ้นแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ นักเรียนนักศึกษาที่ จะดำเนินการจ่ายเงินหรือปรึกษาเกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนจ่ายเงินนะคะ ก็ติดต่อได้ที่งานการเงินได้ ตั้งแต่เวลา 8.30 น. ถึง 15.30 น. ค่ะ สำหรับอัตราการเก็บค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ เราได้ทำประกาศเก็บเงินตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เกี่ยวกับการจัดเก็บเงินบำรุงการศึกษานะคะ ซึ่งทางวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิได้ประกาศอัตราค่าธรรมเนียมการเก็บเงินบำรุงการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ได้อัพเอกสารขึ้นในเว็บไซต์ของวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้นะคะ และประกาศเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษานี้ นักศึกษาระดับชั้นปวส สามารถนำเอกสารดังกล่าว ไปอ้างอิงหรือแนบเอกสารการเบิกเงินค่าเล่าเรียนของบุตรของข้าราชการได้ค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมการศึกษาในแต่ละชั้นปีนะคะ ทางการเงินได้ประกาศและเก็บเงินค่าธรรมเนียมตามประกาศที่เก็บเงิน ในระดับชั้นปวช 1 สำหรับภาคเรียนนี้ นักเรียนได้จ่ายเงินตั้งแต่ค่าแรกเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปวช 2 และปวช 3 ก็จะเก็บตามอัตราที่ประกาศไว้ และสำหรับนักศึกษาชั้นปวส นะคะ ในการเก็บค่าหน่วยกิตการเรียน เราก็จะเก็บตามแผนการเรียนของแต่ละแผนกวิชาค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเรียนฟรี ตามสิทธิ์การรับเงินตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีของรัฐบาลที่อุดหนุนค่าเล่าเรียนของนักเรียน ระดับชั้นปวช นะคะ รายการที่ได้จัดสรรให้เรียนฟรีมีทั้งหมด 5 รายการดังต่อไปนี้ 1. ค่าเล่าเรียน 2. ค่าหนังสือเรียน 3. ค่าอุปกรณ์การเรียน 4. ค่าเครื่องแบบนักเรียน และ 5. ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยค่าเล่าเรียนนี้ ภาครัฐได้จัดสรรให้กับทางสถานศึกษาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับค่าหนังสือเรียนและค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางสถานศึกษาได้จัดสรรให้ตามความเหมาะสมและ ข้อกำหนดของรัฐบาล ซึ่งสถานศึกษาก็จัดกิจกรรมพัฒนาให้กับผู้เรียนและสนับสนุนกิจกรรมอย่างเต็มที่สำหรับค่าอุปกรณ์การเรียนในภาคเรียนที่ 1/2564 นี้ นักเรียนจะได้รับค่าอุดหนุนคนละ 230 บาทต่อภาคเรียนนะคะและค่าเครื่องแบบนักเรียน นักเรียนจะได้รับค่าสนับสนุนคนละ 900 บาทต่อคนต่อปีค่ะ สำหรับค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ ในภาคเรียนนี้ทางงานการเงินจะให้ผู้ปกครองและนักเรียนกรอกเอกสารแทนเป็นใบสำคัญรับเงิน ซึ่งมีข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาดังต่อไปนี้ และให้นักเรียนนักศึกษากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ซึ่งในภาคเรียนนี้จะได้รับเงินทั้งหมด 1,130 บาท ดังเอกสารที่ เป็นตัวอย่างในการกรอกเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ และขอให้ผู้ปกครองลงลายมือชื่อรับเงินให้ชัดเจนและถูกต้องทั้งในเอกสารหมายเลข 1 และหมายเลข 2 ด้วยนะคะ ในส่วนเอกสารหมายเลข 2 ทางการเงินได้ทำรูปแบบขึ้นมาให้ และขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนตรวจสอบข้อมูลและลงลายมือชื่อกำกับให้ถูกต้องและตรงกับเอกสารหมายเลข 2 ด้วยค่ะสำหรับงานการเงินก็มีข้อมูลที่จะนำเสนอและให้ข้อแนะนำนักเรียนนักศึกษาใหม่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ